ครับการจัดกิจกรรม มหกรรมกีฬา SEA Games ในครั้งนี้นะครับก็มีภายใต้คอนเซ็ปต์ในเรื่องของการ รักโลกนะครับซึ่งจะถือว่าเป็นปัญหา ของทุกๆประเทศนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขยะก็จะเป็นปัญหาตัวหนึ่งที่ทำให้เกิด ก๊าซเรือนกระจกหรือสภาวะโลกร้อนซึ่งประเทศไทยก็มีเป้าหมายในการ เร่งดำเนินการสู่เป้าหมาย Net Zero นะครับเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมกีฬาที่เป็นนิมิตหมายที่ดีนอกจากท่านผู้ชมนักกีฬา และหลายๆท่านที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้จะได้มีโอกาสในการ ร่วมกันรักโลกนะครับ กีฬามหกรรมกีฬาครั้งนี้ไม่ใช่จะเป็นการออกกำลังกายการแข่งขันกีฬาอย่างเดียวแต่ทุกคนจะมีส่วนร่วมในการรักโลกของเราเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มา ชมกีฬามหกรรม SEA Games ครั้งนี้พร้อมกับ รักโลกไปด้วยกันก็คือการลด การใช้ขยะการเก็บขยะการคัดแยกขยะและนำขยะกลับมา รีไซเคิลหรือเป็นเป้าหมายในเรื่องของ Zero Waste ให้ได้ครับ
ว่าในการ มาจับมือกันในครั้งนี้ ในงานยังไง
อ๋อครับ ก็ในนามของสมาคมซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนราพัฒน์แก้วทอง ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาโครงการ และก็เป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้องขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทย และก็พันธมิตรของเรา ทุกๆคน รวมถึงที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่บ้าน นอกจากซาเล้งแล้วก็ยังมีแม่บ้าน ซึ่งหลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าคำว่าแม่บ้านคืออะไรก็คือท่านที่อยู่เบื้องหลังการทำงานทั้งหมดเลย ดูแลให้แล้วก็ เปิดโอกาสสิ่งต่างๆนะครับ การที่เราจัดงาน SEA Games ในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ ความบันเทิงหรือแค่สุขภาพ หรือแค่เป็นหน้าตาของประเทศไทยอย่างเดียว สิ่งหนึ่งก็คือการ จัดการขยะหลังจากจบงาน หรือแม้กระทั่งในระหว่างการแข่งขันเนี่ย ถ้าหากว่าเราจัดการไม่ดี มันก็จะเป็นภาพเสีย ให้กับทั่วโลกเขาได้มาถ่ายภาพไป เพราะฉะนั้นวันนี้ทางสมาคมซาเล้งและร้านซื้อของเก่า เอ่อได้รับความไว้วางใจนะครับ มอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนทุกๆท่านนะครับ ให้เขามาช่วยดูแลในการจัดการขยะในครั้งนี้ ซึ่งสมาคมซาเล้ง รับปากนะครับ จะดูแลครั้งนี้ให้ดีเป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็ต่อต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ
ครับเอ่อสำหรับผมนะครับทวีจุลศักดิ์ศรีสกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท King Tech Industrial และเป็นภายใต้ผลิตภัณฑ์นะครับ ฮีโร่นะครับตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรีไซเคิลนะครับออกมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็เป็นฮีโร่ อีโคครับแล้วก็ทางเราเองก็มีความยินดีนะครับที่ ครบรอบ ปีหน้าคือก้าวสู่ปีที่ห้าสิบนะครับเราก็มีพันธมิตรดีๆนะครับแล้วก็ได้โอกาสจากท่านนรพัฒน์แก้วทองนะครับก็ให้โอกาสทางผลิตภัณฑ์ฮีโร่ร่วมกับพันธมิตรทางสมาคมซาเล้งด้วยนะครับ ร่วมงานในการจัดการขยะ ใน งาน SEA Games และงาน ASEAN PARA GAMES ในครั้งนี้นะครับก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจะเป็นอะไรที่ช่วย เก็บนะครับขยะแล้วก็ร่วมกันนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงการจัดการขยะภายในงานนะครับและ เป็นภายใต้โครงการนะครับ Hero for Net Zero นะครับก็คิดว่าจะกระตุ้นนะครับแล้วก็สร้างความจิตสำนึกนะครับให้กับ ผู้ร่วมงานนักกีฬาแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับเป็นระดับ ชาติเลยสหประชาชาติแล้วก็รวมถึง หลายๆประเทศนะครับใน SEA Games ครั้งนี้นะครับผมก็มีความยินดีที่จะ ร่วมสนับสนุนและ ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือ เพื่อที่จะทำให้ สังคมและสิ่งแวดล้อม พัฒนาขึ้นและก็ไปในทางที่ดีขึ้นครับขอบคุณครับ
อยากให้ฝากงานที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ฝากให้ คนไทยตระหนักรู้ รักษาสิ่งแวดล้อม
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าขณะนี้ ทุกประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยก็มีเป้าหมายในเรื่องของจะ มุ่งหน้าสู่ สังคมโลก คาร์บอนต่ำนะครับก็คือ Net Zero ตรงนี้ หากพวกเรานะครับช่วยกันรณรงค์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของขยะหากเก็บและมีการคัดแยกนะครับบางครั้งขยะที่ดูเหมือนไม่มีคุณค่าก็อาจจะมีมูลค่ามากขึ้น ขณะนี้เรามีสมาคมซาเล้งซึ่งยกระดับนะครับจดทะเบียน สมาคมนะครับแล้วก็จดทะเบียนผู้ที่จะเข้าไปเก็บจะทำให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็การเข้ามาชมกีฬา หรือการจัดกิจกรรมกีฬาคอนเสิร์ตต่างๆในอนาคตต่อไป ตรงนี้น่าจะเป็นต้นแบบหรือโมเดลในการที่จะขับเคลื่อน ให้สังคมได้ตระหนักเรียนรู้ในเรื่องของการเก็บและก็คัดแยกขยะก็จะเป็นประโยชน์และก็จะทำให้ประเทศไทยเราเข้าสู่เป้าหมาย Net Zero ในอนาคตได้อย่างง่ายก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกัน ชมกีฬาดูกีฬาแล้วก็ร่วมกันรักโลกแล้วก็พัฒนาการความยั่งยืนของประเทศไทยต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ยืนเสิร์ฟค่ะ
ร้อยไหม เสิร์ชนะคะ ต้องไหน ต้องไหนอินเสิร์ตยกมือได้เลย